เปิดไปหน้าที่สองเขาเขียนว่าหน้าที่สองตรงนี้เห็นไหมคะ หน้าที่สองเดี๋ยวคุณแพนเลื่อนให้นะคะ อ่าหน้านี้หน้าที่สอง ตรงนี้เห็นไหมคะเขาเขียนว่าหน้าสองเด็กๆเห็นไหมคะ อ่าใครเห็นแล้วชูหนังสือตัวเองตรงไหนคะ โอเค หน้าที่สอง อ่าทีนี้ เดี๋ยวครูแทนนะคะ จะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะแล้วครูแทนจะให้เด็กๆเปิดไมค์ทีละคนเพื่อตอบคำถามนะคะ ใครได้ยินครูแทนชูสองนิ้วค่ะ ใครได้ยินเสียงครูแทนชัดชูสองนิ้วค่ะ เพราะว่าเด็กๆทุกคนเปิดไมค์เนาะครูแทนจะไม่ได้ยินเสียง เพื่อนจะไม่ได้ยิน
ดังๆ
ครูเพชรดังๆ
ได้ยินไหมคะเปา
ดังกว่านี้
ได้ยินหรือยัง
ครูเพชรได้ เปิดเสียงดังๆหน่อย
ดังยังคะดังไหมลูก
โอเคละ
โอเคไหมคะ อ่าโอเค ทีนี้ใครได้ยินเสียงชัดแล้วชูสองนิ้วก่อนค่ะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนใครได้ยินเสียงชัดแล้วชูสองนิ้วค่ะ ชูสองนิ้วเลยโอเค ใครได้ยินเสียงไม่ชัดมีไหมคะยกมือใครได้ยินเสียงไม่ชัดมีไหม โอเคนะคะ มาดูคำที่หนึ่งดูตามลูกศรครูแพนบน บอร์ดที่ครูแพนชี้ให้ดูนี่นะคะ คำที่หนึ่ง เป็นรูปดวงตาเห็นไหมคะเขาเขียนไว้ว่า
ตาตา
ตออาตาเห็นไหมคะมีรูปตาด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็มี อ่าอันนี้คนแก่ใช่ไหมคะเป็นคุณตานะคะเขียนเหมือนกันนะคะอันนี้คุณตาอันนี้เป็นดวงตาใช่ไหมคะอ่าคำเขาเขียนมามีตอเต่าสระอาตออาตา
ตา
นะคะฝั่งขวามือฝั่งนี้นะคะเด็กๆเห็นเป็นรูปรูปอะไรคะงาช้างเห็นไหมคะ คำที่เขาเขียนมาคือ งอ อางาฟังดีๆนะคะหลังจากที่คุณแพนอ่านให้ฟังแล้วคุณแพนจะให้เด็กๆเปิดไมค์ทีละคนนะคะ งออางาเห็นไหมคะมีงองูกับสระอา อ่าต่อไปด้านล่างค่ะถัดลงมาอีกนะคะ เป็นรูปขาใช่ไหมคะ อ่าคำที่เขาเขียนมาคือขออาขาเด็กๆพูดตามได้นะคะแต่หลังจากนี้ครูแพนจะให้เปิดไมค์แล้วก็จะให้ตอบคำถามนะคะ ต่อไป ขาอันนี้เป็นขาคนใช่ไหมคะอันนี้เป็นขาของช้างนะคะ อันนี้เป็นขาของช้าง ส่วนอันนี้เป็นขาของเป็ดเห็นไหมคะ ขาเป็ด ขาช้าง ขาคนนะคะ คำที่เขาเขียนมาคือขอไข่สระอาขออาขาเห็นไหมคะ ต่อไปรูปต่อไปด้านล่างค่ะเป็นหูเห็นไหมคะอันนี้เป็นหูของคนอันนี้เป็นหูของช้างเห็นไหมคะ คำคือหอหีบสระอูเห็นไหมคะหอหีบสระอูด้านล่างพยัญชนะ หออูหูมีรูปด้วยเห็นไหมคะ ต่อไป หางค่ะ หางนี่เป็นหางของช้าง ส่วนหางนี่ที่สวยๆเป็นภูนี่นะคะหางกระรอกนี่นะคะสัตว์ตัวนี้เรียกว่ากระรอกนะคะ อ่าหอหีบสระอางองูหออางอหางนะคะนี่คือหางหางช้างอันนี้หางของกระรอกนะคะ ต่อไปเด็กๆดูสิคะเขาชูอะไรขึ้นมา อ่างวงช้างใช่ไหมคะอ่างวงเก่งมากครับเชิญครับ
โม
งององวงงวงของช้างนะคะงวงของช้าง อ่าทีนี้ดูนี่คือสาระสำคัญเลยนะคะ มีช้างสองตัวเด็กๆดูดีๆนะคะเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปใบโบกใบบัวดูดีๆนะคะช้างสองตัวมีสีเห็นไหมคะ สีออกฟ้าเทาๆเห็นไหมคะในหนังสือนักเรียนอาจจะเป็นสีออกฟ้าเทาๆฝั่งซ้ายมือนะคะของหนังสือเรียนเด็กๆนะคะ ช้างตัวนี้ชื่อ ใบโบกเห็นไหมคะบอไอใบเห็นไหม บอโอกอโบกใบโบกจำดีๆนะคะช้างตัวนี้ชื่อใบโบกนะคะเขามีชื่อของเขานะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งค่ะด้านขวามือ ด้านขวามือของใบโบกชื่อ ใบบัวเห็นไหมคะ ใบบัว บอไอใบบออัวบัวใบบัวเห็นไหมคะ ช้างสองตัวนี้มีชื่อนะคะ อ่าด้านล่างนะคะคำด้านล่าง มออามา นะคะคำนี้มออีมีดออูดูคำนี้มอไอไม่ไม่ไม้เอกไม่ มามีดูไม่นะคะเป็นคำที่เราเขียนมาในช่องนี้เด็กๆเด็กๆคะ
โดเรมอนอะไร
ไปเปิดหนังสือนะคะ หน้าที่สามหน้าที่สามหน้านี้นะคะ หน้านี้นะ ทีนี้นะคะ ข้างบนนะคะเขียนว่า ใบโบกใบ บัวเห็นไหมคะ คำด้านบนเห็นไหมคะใบโบกใบบัว ใบโบกใบบัว เป็นชื่อของช้างสองตัวนี้นะคะเมื่อสักครู่ครูแพนให้ตอบคำถามไปแล้วนะคะพอมาถึงหน้านี้นะคะ ชื่อของช้างสองตัวนี้ เป็นชื่อเรื่องอยู่ด้านบนนะคะ ช้างตัวสี เทาๆสีฟ้าเนี่ย ชื่อว่าอะไรนะคะอ่ามันทิตา
ใบโบก
อยากตอบเปิดไมค์เลยค่ะลูก
ใบโบก
มันทิตาตัวนี้ชื่อช้างช้างตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ใบโบกครับ ใบโบก
ชื่อว่าอะไรนะคะ
เอาไป
ตัวนี้ชื่อว่า มันทิตาหนูได้ยินไหมลูก
ไหนมา
มันไม่ได้ยินไม่ค่อยชัดนะคะแม่ มันทิตาตอบใหม่ค่ะตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ใบโบกค่ะ
ใบโบกค่ะตัวนี้ล่ะคะตัวนี้ชื่ออะไร
ใบบัว
ว่า
ช้างตัวนี้ชื่อใบโบกตัวนี้ชื่อใบบัวนะคะทีนี้เด็กๆดูด้านล่างค่ะ เด็กๆดูด้านล่าง อ่านตามครูแพนนะคะแต่ไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ พออามา อ่านตามแต่ไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ
โออามา
พออามา มออามาดออูดู
โออามา
มออามา
มามาดูเห็นไหมคะ
อามา
อ่า
มาลู
ไปไหน
ไปบรรทัดที่สองมออามาดออูดูมาดู อ่าอ่านตามไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้นะคะ
มออามา โอ
ใครเปิดไมค์เลย
อูตูอาตู
คำนี้ค่ะบอไอใบ บอโอกอโบใบโบนะคะ มา
ปอโอกอบุ
ดูใบโบ
ปอไอใบไม่ใบ
ไม่มีไม้เอกนะลูกไม่มีไม้เอกนะคะ
ปอไอใบ ปอโอกอบุ
ต่อไปบรรทัดสุดท้ายมออามาดออูดู มาด
มูอ
อ่าต่อไป บอไอใบ
มาปออามา
บออัวบัวใบบัว มาดูใบบัว
ใบบุ
อ่าทีนี้คุณแม่จะอ่านให้ฟังนะคะทั้งหมดเลยพร้อมกันเลยนะคะ
บอ
มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัวนะคะพอวันนี้เด็กๆเปิดไปเปิดไปหน้าที่สี่ค่ะ เปิดไปหน้าที่สี่ มาดูซิว่าใบโบกใบบัวเขาจะทำอะไร เปิดยังคะ เปิดยัง เขาจะให้ดูอะไรของใบบัวใบโบกเดี๋ยวมาดูก่อนนะคะดูหน้าที่สี่หน้าที่สี่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ บนหน้าจอเห็นไหมคะบนหน้าจอคุณแทนหน้าที่สี่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ นะคะ ดูสิคะ รูปแรกเป็นใบโบกเห็นไหมคะ เขาเขียนว่าใบโบกมีตาเห็นไหมคะเห็นรูปตาใบโบกไหมคะ นี่คือตาของใบโบกนะคะต่อไป บรรทัดที่สองนะคะ ทีนี้เป็นใบบัว ใบบัวมีตาอ่าใบบัวก็มีตานี่คือตาของใบบัวเห็นไหมคะ ต่อไปด้านล่าง แถวที่สาม ใบโบกมีขาเห็นไหมคะขาของใบโบกนี่คือขาของใบโบก ต่อไป ใบบัวมีขาเด็กๆขาเห็นไหมคะ ขาของใบบัวสีเดียวกันเลยสีเดียวกันตัวเลยเห็นไหมคะ ต่อไป ใบโบกมีหูเห็นไหมคะนี่คือหูของใบโบก ต่อไปใบบัวมีหู นะคะ อ่านี่คืออวัยวะของใบบัวแล้วก็ใบโบกนะคะทีนี้ดูฝั่งด้านขวามือ ด้านขวามือ ต่อไป เห็นไหมคะ สีฟ้าสีเทาๆออกเทาๆฟ้าๆนี่ใบโบกมีหางเห็นไหมคะคำศัพท์เมื่อสักครู่นี้ที่ครูแทนให้เด็กๆตอบคำถามเห็นไหมคะ เป็นหางของใบโบกแล้วก็ใบบัวมีหางเห็นไหมคะหางของใบบัว ต่อไป ใบโบกมีงวงเห็นไหมคะรู้จักงวงช้างไหมคะอันนี้เขาเรียกว่างวงนะคะ ใบโบกมีงวง ต่อไป ใบบัวมีงวงงวงเหมือนกันนะคะงวงของใบบัวสีน้ำตาล ต่อไป ใบโบกมีงางาก็คือส่วนที่เป็นขาวๆแบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นขาวๆตรงนี้ ยื่นออกมาข้างนอกขาวๆเห็นไหมคะนี่เรียกว่างานะคะงาช้าง ใบโบกมีงา แต่ใบบัวเป็นไงคะ ไม่มีงาเห็นไหมคะใบบัวไม่มีงายื่นออกมา ตอนนี้ถามก่อนถามดีกว่า ถามใครดี อ่า เดี๋ยวเลื่อนหาก่อน เอ่อถามสิ ณัฐพรณัฐพรเปิดไมค์ค่ะ ณัฐพรเปิดไมค์ลูก
อืม
อ่า ช้างตัวไหนที่มีงาช้างชื่ออะไรที่มีงาคะ
ใบโบกค่ะ
ไอโบก
อ่าค่ะอ่าต่อไปชัยวัฒน์
ครับ
ชัยวัฒน์ช้างตัวไหนที่ไม่มีงาช้างชื่ออะไรไม่มีงาคะ
แม่ขอเออ เด็กกันได้ไหม
ช้างชื่ออะไรไม่มีงาลูก
ใบบัว
โอเคเก่งมากเลยค่ะช้างที่มีงาคือใบโบกส่วนใบบัวไม่มีงานะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนหนังสือละ เด็กๆคะเอาเล่มทักษะภาษาขึ้นมา ใบบัวใบโบกเดี๋ยวเราเรียนต่อข้ามหน้านะคะทีนี้เอา อ่าเด็กๆโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคยังคะ
โอเคครับ
อ่ะ เดี๋ยว คุณแม่เปิดหน้าจออยู่
โอเคแล้วค่ะ
อ่ะใครที่โอเครับทราบแล้วกดไลค์ค่ะทำมือกดไลค์ ใครที่โอเครับทราบการบ้านครูแพนแล้วทำมือกดไลค์ค่ะ
อืมกิน
ใครที่โอเคแล้วกดไลค์ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวครูแพนให้เด็กๆทำการบ้านเนาะสำหรับวันนี้ครูแพนฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวพบกันคาบหน้ามาเรียนเรื่องใบโบกใบบัวอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้เด็กๆทำการบ้านนะคะ
อยู่ข้างใน
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย